ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Know Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
สวัสดีครับเนมจากช่อง Know Name นะครับวันนี้ Know Name Garage เราเปิดบริการแล้วนะครับวันนี้เรามีอีกเคสหนึ่งนะครับเป็น BMW F10 คันนี้เป็นรถที่เราจะส่งลูกค้าแล้วนะครับมีลูกค้ามาจำแล้วแต่อาการอย่างนี้ผมอยากให้ทุกที่พี่ๆทุกท่านเช็คดูเหมือนที่ผมเช็คนะครับเนื่องจากว่าพอเราเช็คพื้นที่จอดนะครับเราเจอน้ำมันรั่วค่อยๆซึมทีละนิดเราสังเกตมาประมาณ5วันแล้วมันซึมตลอดแต่ซึมทีละนิดเราเลยยกดูนะครับดีที่ยกดูก่อนนะเราเอาแผ่นถอดใต้เครื่องลงนะครับมาดูสุดท้ายน้ำมันเกียร์รั่วตามซึมตามอ่างนะครับซึ่งปัญหาเล็กๆนะมันน้ำซึมบ่อทรายมากนะครับถ้าคุณไม่เปลี่ยนในอนาคตปัญหาใหญ่แน่นอนเดี๋ยวมาดูครับว่าอาการที่เจอเป็นยังไงนะครับแล้วค่าใช้จ่ายเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง Know Name ด้วยนะครับ
นี้ อาการนะครับจริงๆมีน้ำมันรั่วนะครับน้ำมันเกียร์รั่วนะครับทำให้แผ่นปิดนะมันชุ่มด้วยน้ำมันนะครับ เราสังเกตอาการนะครับแต่คันนี้เนี่ยตอนเก็บงานให้ลูกค้าเราก็มีการเก็บ ใหม่อยู่แล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะแต่เนื่องจากว่าซินมันอาจจะรั่ว มาหารอยรั่วกันอยู่นะครับว่ามันรั่วตรงไหน รั่วตรงนู้นนะครับ แล้วก็แผ่นปิดตรงนี้มันก็เลยโดนน้ำมันเยอะมันก็เลยแตกนะครับ
แผ่นใหม่ที่เราซื้อมานะครับแล้วก็มีการเช็คอาการเนาะ อาการที่เจอนะครับ ตัว ค้ำแหลกตัวนี้นะครับ มันเสียเนาะครับอาการมีน้ำมันเกียร์มีน้ำมันหยดนะครับสุดท้ายเช็คมา เจอเลยนะครับนี่ มีน้ำมันนะครับตรงอ่างเกียร์เนี่ยเห็นหยดไหมครับหยดเลยเนี่ย ค่อยๆซึมนะครับนี่ซึมมาเรื่อยๆแล้วนะ ถ้าไม่รู้นะครับน้ำมันเกียร์ขาดพังเกียร์พังได้นะครับต้องอาการนะครับนี่ ถ้าดูซูมเข้าไปจะเห็นเนี่ยน้ำมันมันรั่วตรงนี้นะครับเห็นนะหยดเลย เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนซีลอันนี้น้ำมันเกียร์นะครับที่เผาออกมา จริงๆใช้ไม่กี่พันโลนะครับเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนเอง น่าจะไม่ถึงหมื่นโลนะครับดำแล้วน้ำมันเกียร์ BM นะครับลูกค้าใช้ประมาณหมื่นโลนะครับ
ด้วย สายลมมา
น้ำสียังขนาดนี้
ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บออก
แนะนำว่าคุณเปลี่ยนก่อนดีกว่านะครับไขน็อตนะครับจริงๆน็อตอย่าง BM อ่ะช่างเขาบอกเป็นน็อตเหล็กนะครับปกติถ้าเบนซ์ก็จะเป็นมีเนียมแต่ปกติเราซื้อเราเปลี่ยนอ่างเนี่ยเรามีน็อตชุดใหม่ให้แล้วเนาะพี่เนาะ
มีครับ
เขาเปลี่ยนน็อตชุดใหม่เลยเพราะบางทีไขเยอะเกินมันจะขาดนะครับ อันนี้มีอาการเนี่ยน่าจะมี รั่วจาก
ซี
ซีลมัน เนี่ยมันมีทยอยนี่ดีนะเราเห็นนะไม่งั้นเกียร์พังนะเนี่ย
มันไหลเลยนะมันดูแผ่นนี้มันเปียกเปียกจนเปียกเลย
ใช่มันไหลเยอะมาก อ่างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาแล้วนะครับโอ้คุณดูความดำนะครับ นี่คือเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนนะ โอ้ย นี่เราทดสอบให้ดูนะครับจริงๆน้ำมันเกียร์อย่าขี้เหนียวนะครับเปลี่ยนก่อนก็ได้เนาะ อันนี้ซินข้างๆน่าจะ ตัวอ่างนะครับมัน
นี่
น่าจะเสีย
ร้านเครื่อง
จัดการเปลี่ยน ตัวนี้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วลองสตาร์ทแล้วไม่มีรอยรั่วแล้วนะครับเช็ค รอยรั่วทั้งหมดไม่มีแล้ว นะครับ น้ำมันนะครับต้องใช้ ZF นะครับจริงๆทั้งหมด6 ลิตรนะครับ ตรงตามสเปคของเขา ได้เห็นรายละเอียดของตัวการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับจริงๆเทปนี้อยากจะเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับคันนี้นะลูกค้าเพิ่งไป flush น้ำมันเกียร์นะครับ flush เกียร์เลยนะได้ประมาณหมื่นโลนะครับไม่เกิน 20,000 โลหมื่นโลนิดๆนะครับคุณดูสีน้ำมันเกียร์นะครับดำขนาดนี้เลยดีนะที่เราเปลี่ยนลูกค้าเราเปลี่ยนให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับค่าใช้จ่ายนะครับอย่างคันนี้นะใช้น้ำมันเกียร์ประมาณ8 ลิตรมีเปลี่ยนกรองนะครับเปลี่ยนอ่างเกียร์มีเปลี่ยนแผ่นแท่นรองประมาณ10,000 กว่าบาท อยากให้ทุกท่านเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุก 2-3 หมื่นโลนะครับโดยเฉพาะ BM Benz ด้วยนะครับเพื่อรักษาระยะเกียร์ของท่านนะครับโดยเฉพาะท่านที่ขับรถเยอะๆเท้าหนักๆนะเปลี่ยนเถอะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียหนักถ้าเกียร์ตัวนั้นของ 525D เสียนี่ผมว่าหลักแสนนะครับดังนั้นใครสนใจที่อยากจะให้เราเข้ามา service ก็ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับจะซื้อจะขายจะแลกจะ turn นะครับรถ BMW นะครับโดยเฉพาะรถแปลกๆก็ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง TikTok ช่อง Knowname และคาบานาน่านะครับอย่างน้อยจะซื้อจะขายก็โทรมาหา Knowname สักนิดนึงนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย